คาเฟ่ขนมปังวิวพิพิธภัณฑ์เมืองเปิดใหม่อุดรธานี
ร้านนี้จะต้องเปิดตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่เพิ่งได้เปิดร้านนี้ปีนี้ เพราะว่ารอทอฟฟี่เค้กตัวเดียว สูตรไม่ลงตัวสักที ความยากของมันอ่ะคือตัวหน้าทอฟฟี่เค้กทำยังไงให้มันคาราเมลพอดีอ่ะ อุณหภูมิมันต้องเป๊ะพอดีอ่ะ ซึ่งไม่ได้สักทีเสียเงินทิ้งปีหนึ่งเพื่อรอตัวนี้ตัวเดียว
อร่อยมาก หอมคาราเมล
ตอนนี้ทอฟฟี่เค้กปังมาก
จะเป็นไง
เป๊ะมาก ด้วยความที่มันทำยาก วันหนึ่งอะทำได้น้อยมาก คือจริงๆที่เนี่ยทอฟฟี่เค้กกับเค้กกล้วยหอมคิดเลยว่าจะต้องเป็นตัวแบบเชิดหน้าชูตา แต่ปรากฏเป็นอะไรที่ยากทั้งสองตัว คือตอนแรกอะเราก็เข้าใจว่าเค้กกล้วยหอม basic ใครก็ทำได้จะทำให้มันอร่อยยากนะพี่ว่า แต่ด้วยความที่เป็นคนจริงจังกับทุกอย่าง เนื้อกล้วยหอมฉันต้องใส่แบบจุก ถ้าจะสังเกตเนื้อเขาจะแบบนุ่มมาก นี่แหละความกล้วยหอม
กล้วยคือฉ่ำมากอะ
ก็คนยังนิยมเหมือนเดิมก็หนีไม่พ้นทาร์ตมะพร้าว
กลับไปเจอเนื้อมะพร้าวเลย
เอแคร์เราอ่ะจะมีความแป้งนุ่มแล้วก็ไส้เนี่ยก็จะฉ่ำมันจะมีความหอมมีความละมุน จริงๆยังมีเมนูอีกเยอะมากกว่า สี่สิบ เมนูเลย ร้าน Mollybakery นะคะ สาขา สอง อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์อุดรนะคะ เปิดทุกวันค่ะ เจ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่มเลยค่ะ ใส่ชุดไทยมารับสลัดชี่ชาไทยไปทานเลยนะคะ